สรรหามาเล่าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยถึงงานคืนสู่เหย้าชาวเหลืองแดงนะคะ ของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะคะ การจัดงานในปีนี้ครบรอบ 65 ปี จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ ผู้ร่วมรายการของเราสองท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณคณาธิป นาทิพย์นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา และก็อีกท่านหนึ่งค่ะ คุณสายันแปดทิศท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะกิจกรรมดีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้เองเนี่ยงานนี้มีความสำคัญครับกับศิษย์เก่าโรงเรียนพุทธชินราชอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะเนื่องจากว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะด้วยสถานการณ์โควิดก็ไม่ได้จัดมาเป็นระยะเวลา 4 ปีอะค่ะ
อ่ะ ครับ
ก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็เพื่อจะได้ให้ ศิษย์เก่าของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะคะได้มาพบปะสังสรรค์แล้วก็ได้ร่วมคารวะคุณครูนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็เป็นการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนทุนการศึกษานะคะให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนนะคะยากจนแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมสภานักเรียนด้วยค่ะ
อืม ครับ อืมอืม ครับ
อืม
แล้วก็เป็น วงโยธวาทิตของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาด้วยนะคะ
อืมอืม อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
กำหนดการในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านนายก
ก็กำหนดการก็คือเราจะจัดขึ้นวันที่ 25 กุมภาเนี่ยครับก็จะจัดกันเราจัดมาเป็นประจำทุกปีนะครับก็ปีนี้ก็เป็นสำคัญอย่างคือ
ครับ
เป็นครบรอบ 65 ปีของโรงเรียนเชียราชเรานะครับก็ จาก เริ่มตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อปี 2502 นะครับ202 ก็มีโรงเรียน มีเป็น2รุ่นฮะเป็น2 รุ่นรุ่นที่1ก็คือเป็นป้ายแด
อืม อา
งซึ่งจาก เราเป็นโรงเรียนเอกชนของโรงเรียน ของวัด เขาชื่อเรียกว่าป้ายแดงติดตัวหน้าอกป้ายแดงเอามายกฐานะเป็นของกรมสามัญใช่ไหมฮะ
อืม
จากประถมศึกษาขึ้นกับประถมศึกษาก็มาเป็นป้ายน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
อ
นะครับป้ายน้ำเงินืนะครับก็
อืม
ม
เป็นป้ายแดงกับป้ายน้ำเงินก็รวมศิษย์เก่านะครับทั้งสองรุ่นมาจัดพบปะกันเป็นประจำทุกๆปีนะครับครับ
อืมครับผมก็เป็นการรวมศิษย์เก่านะ
ค่ะ
ครับ
คือทั้งก่อนที่เป็น part ตั้งแต่เอกชนเลย
อือฮึ
ครับ
จะมา part ที่เป็นโรงเรียนของรัฐบาลเองเนี่ยก็มา
ใช่ค่ะ
ครับ
รวมกัน 65 ปีแล้วถ้าเกิดรวมกันนี้ใช่ไหมครับกับ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนพุทธชินราชพิทยาคมในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
กิจกรรมภายในงานจะมีอะไรกันบ้างครับ
ก็ กิจกรรมแรกก็คือ คารวะคุณครูที่จบไปแล้วเราศิษย์เก่าก็มาคารวะเจอพบปะคุณครูบ้างผู้อำนวยการโรงเรียนที่เคยสอนเรามาเคยแล้วก็พบปะกันแล้วก็มาแสดงความมุทิตาจิตนะครับกับ
ครับ อืม ครับ อืม
ค่ะ
คุณครูที่เกษียณไปแล้วด้วยครับท่านอาจารย์รอง
ครับครับ
ค่ะนอกจากนี้ก็มีการมอบโล่ให้กับศิษย์เก่าดีเด่นจำนวน10ท่านด้วยนะคะ
อืม ครับผม
ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีกิจกรรมที่นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการ นอกจากร่วมคารวะคุณครูแล้วนะคะมีจับหางบัตรนะคะผู้โชคดีที่
ครับ อืม
ร่วมงานโต๊ะจีนเนี่ยนะคะค่ะ
ครับผมเมื่อกี้พูดว่าในการมอบโล่ศิษย์เก่าดีเด่นเนี่ยที่ผ่านๆมาเลยครับศิษย์เก่าของโรงเรียนของเราที่ทำชื่อเสียงให้
ค่ะ
อือฮึ
กับทั้งจังหวัดเองประเทศเองเป็นไหนกันบ้าง
มีใครกันบ้าง
ก็มีหลายรุ่นฮะก็รุ่นเก่าๆเลยก็
ค่ะ
เราเคย จัดศิษย์เก่าดีเด่นเนี่ยสรรหาศิษย์เก่าดีเด่นมาก็ ประสบความสำเร็จหลายท่านนะครับก็ที่ได้มา
อืม
ก็ปีนี้เราก็สรรหาศิษย์เก่าดีเด่นอีกเหมือนกันก็ได้ มีทั้งผู้กำกับผู้โรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียน
อืมอืม
อื
พวกอะไรที่อยู่ใน
ม
ต่างๆที่เขาจบไปแล้วไป
ค่ะ
ครับ
ได้ดิบได้ดีและให้ชวนกลับมา
อืม
อืม
โรงเรียนเรา
แล้ว
ค่ะ
เพื่อมาช่วยน้องๆ
ก็นอกจากนี้ก็จะมี
ครับ
ในส่วนของท่านที่มีอุปการะคุณนะคะที่สนับสนุนให้ทุนการศึกษานักเรียนด้วยค่ะ
อืมอืม อืมอืม
ค่ะ
ทุนตรงนี้ค่ะ
แล้วถ้าภาคประชาชนศิษย์เก่าเนี่ยอยากมีส่วนร่วมภายในงานนอกจากจะสมทบเงินเพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆแล้วสามารถร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องอื่นๆได้บ้างไหมคะเชิญทั้งสองท่านค่ะ
ครับ
ก็คือตรงนี้นะคะก็จะมีการจำหน่ายเสื้อด้วยนะคะเพื่อจะ
อืม
อืม
เป็นทุนสนับสนุนตรงนี้รายได้ตรงนี้นะคะก็จะมีจำหน่ายเสื้อที่เป็นที่ระลึกนะคะตัวละ299บาทด้วยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็มีจำหน่ายสติกเกอร์นะคะ
ครับ
ซึ่งสติกเกอร์ของเรานี่คิดถึงพช.จะมีเป็น3แบบ
อืมอืม
ก็คือ3แบบนี้ก็จำหน่ายในราคา100บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็ในงานนะคะก็จะมีจุดเช็คอินนะคะที่ทางโรงเรียนนะคะ แล้วก็ นักเรียนร่วมกันก็จะมีให้ถ่ายภาพที่ระลึกแล้วก็ใส่กรอบนะคะก็จะจัดส่งให้ภายหลังอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นรายได้
อืมอืมอืม ครับก็เป็นกิจกรรมที่เกิด
อือฮึ
ใช่ค่ะ
ขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นการสมทบเพื่อทุนการศึกษากันด้วย
ใช่ค่ะ
สอบถามอย่างนี้ครับเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ปัจจุบันนี้โรงเรียนพุทธชินราชพิทยาเนี่ยนะครับเปิดการสอนระดับไหนอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ
ขณะนี้นะคะเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1
อืม
ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ค่ะ
อ๋อเป็นระดับมัธยม
มัธยมศึกษาค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ความโดดเด่นของโรงเรียนของเรานะคะน้องๆของเรามีความสามารถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นวงโยธวาทิตนะคะ
ใช่ค่ะ
นาฏศิลป์ดนตรีไทยค่ะอยากให้ท่านรองแนะนำด้วยค่ะ
ค่ะ คือที่มีชื่อเสียงนะคะก็เพิ่งไปรับรางวัลมานะคะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ
คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็การพูดภาษาอังกฤษนะคะ
อืม ครับ อืมอืมอืม
ก็จะเป็นระดับประเทศที่ไปรับรางวัลมานะคะที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา
อืม ครับ โอ้ก็ถือว่าน้องๆปัจจุบันศิษย์ปัจจุบันนะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นศิษย์ที่มีศักยภาพ
ใช
ถูกต้อง
ทีนี้แล้ว
่
ค่ะ
มีศักยภาพอย่างนี้ก็คือมาจากคุณครูกันด้วยเนาะ
ใช
ถูกต้อง
่
เรามีการพัฒนาทั้งคุณครูเองแล้วก็นักเรียนเองกันมาอย่างต่อเนื่องถ้าเกิดทุนการศึกษาในครั้งนี้จากการจัดกิจกรรมเนี่ยก็จะเอาไปมอบให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วรุ่นพี่อย่างเรานะคะเห็นรุ่นน้องเขามีความสามารถอย่างงี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
คือรุ่นพี่เนี่ยก็พยายามจะ ชักชวนเพื่อนๆที่จบไปแล้วแล้วได้ดีแล้วก็ กลับมาโรงเรียนเพื่อมาหาทุนการศึกษาเพื่อช่วยสนับสนุนน้องๆที่เรียนเก่งๆอย่างเงี้ยทำกิจกรรมเยอะๆอย่างวงโยธวาทิตเนี่ย เมื่อสัก 2-3 ปีเนาะ
อืมอืม
เราเคยได้รับรางวัล ระดับ
ระดับประเทศ
ประเทศมาแล้ว
อ
ใช่ค่ะ
ครับ
า
เราทางสมาคมก็หาเงินสนับสนุนทาง วงโยตลอดแล้วก็ศิษย์เก่าก็จะพยายามจะดูแลน้องๆกลับมาหลายท่านก็กลับมาโดย ไม่มีมาวัน คืนสู่เหย้าไม่มาก็มาวันหลังก็มาทุนการศึกษามาให้กับเด็กพวกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ค่ะเหมือนช่วงที่ผ่านมาที่อาคารเรือนไทยที่โดนไฟไหม้ศิษย์เก่าก็ไปช่วยเหมือนกันใช่ไหมคะสมทบทุน
น้องๆ อันนั้นของจาก
คนโรงเรียน
อ๋อ
กันบุญจากกัน
แล้ว
โรงเรียน
บุญ
อา
จากการบุ
อ๋อใ
จากกันบุญของเราไม่
ญค่ะ
ช่ๆๆๆอ๋อ
ไหม
อือฮึ
ขออภัยค่ะขออภัยค่ะดิฉันจำผิดโรงเรียนนะคะ
ครับผมอ่ะอันนี้ก็คือโดดเด่นคือในเรื่องของวงโยธวาทิตนั่นเองนะ
อือฮึ
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้ วงของเราตอนนี้ได้รับรางวัลมาด้วยแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยครับการออกแสดงเนี่ย เขาจะสามารถดูได้ที่ไหนอย่างไรได้บ้าง
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยงานทางราชการนะคะที่จะมาขอสนับสนุนให้กับโรงเรียนของเราไปแสดงวงโยธวาทิตค่ะก็จะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆในการช่วยเหลือนักเรียนมา
อา อืมๆๆ ครับผม อา คือถ้าเกิดเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยคือชื่อเสียงของวงโยธวาทิตเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วถ้าเกิดมีงานต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็อยากจะเอาไปแสดงก็ติดต่อได้เนาะเพื่อเป็นการส่งเสริมความสามารถของน้องๆเขาด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นทุนการศึกษามาสนับสนุนให้พัฒนาวงโยธวาทิตด้วยอะทิ้งท้าย
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านได้ฝากและเชิญชวนถึงงานนี้กันหน่อยแล้วกันครับ
เชิญค่ะ
ก็ เชิญชวนนะครับเพื่อนๆพี่ๆศิษย์เก่าโรงเรียนพุทธชิราชทุกท่านนะครับกลับมานะครับหันหลังกลับมาช่วยโรงเรียนเรานะครับมาดูน้องๆบ้างว่าน้องๆเราจะประสบความสำเร็จอย่างเราหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็หาทุนการศึกษาสนับสนุนน้องๆด้วยแล้ววันนี้นะครับทางสมาคมนะครับ
อือฮึ
ก็มี จะเปิดจองโต๊ะจีนอยู่
อืมๆ
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ราคา 2,800 บาทวัน
ติดต่อได้
ครับผม
นี้นะครับใครดูทีวีอยู่ดูรายการสดอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้เรามีแจกเสื้อนะครับถ้าใครซื้อ
ที่ไหนคะ อืม
จองโต๊ะภายใน อาทิตย์นี้นะครับเราเนาะ
อืม
ค่ะ
อาทิตย์นี้นะครับเราแจกเสื้อให้โต๊ะละ1ตัว
อืม
นะครับโต๊ะละ1ตัวนะครับก็ท่านใด ดูรายการนี้อยู่นะครับก็ โทรจองไปที่โรงเรียนได้เลยนะครับติดต่อไปที่โรงเรียนหรือที่ ในเพจของสมาคมนะครับติดต่อเข้าไปเราก็แสดงว่าแจ้งความจำนงว่าเราได้ดูทีวีช่อง NTBT อยู่นะกันนี่ก็ให้มาติดต่อจองโต๊ะแล้วก็รับเสื้อนะแจกเสื้อให้1โต๊ะละ1ตัวครับ
ค่ะท่านรองเชิญค่ะ
อาครับ
ค่ะถ้าท่านใดสนใจนะคะสามารถสั่งจองนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะตัวละ299บาทหรือจะเป็นโต๊ะจีนนะคะได้ช่องทางเพจ Facebook นะคะ สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาค่ะหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์รองแจงโดยตรงก็ได้นะคะ089นะคะ
เบอร์ขึ้นหน้าจอ
ค่ะ
084 094 369399 นะคะ ก็สามารถโทรมาติดต่อแล้วก็หรือจะทางเพจก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็นี่เป็นช่องทางติดต่อนะขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ
ทุกช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
ค่ะ
ติดต่อได้นะครับใครที่ดูรายการของเราอยู่ณตอนนี้นะฮะแล้วก็ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ขึ้นหน้าจอให้ณตอนนี้แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ขอบพระคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ครับ สวัสดี
ะ
ครับ
ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการห้องนั่งเล่าแล้วนะคะเราทั้ง4คนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีคร
ะ
ครับ
สวัสัดีค่ะ
บ
มาสนุกในห้อง